สวัสดีครับวันนี้เราเอาเจ้ารถกระป๋องของเรานะครับ Honda City ที่ไปตำมา ซ่อมไป 60,000 กว่าบาท 60,000 ร้านทำสีร้านอะไรพวกนี้แต่ผลที่ออกมาก็ ยังไม่ค่อยโอเคครับเก็บงานเก็บอะไรไม่เรียบร้อยรถทำอยู่ตรงนั้น3 เดือนแต่เร่งทำ15 วันสุดท้ายมันก็ทำให้รถแบบออกมาไม่ค่อยโอเคเราเลยต้องมาหา ช่างหาหมอครับอยู่นี่ครับ เลสตรีทกาลาดครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูว่าพอเอารถมาทำเนี่ยเขาทำอะไรบ้างแล้วก็ ต้องปรับต้องแก้อะไรตรงไหนบ้างตรงไหนไหมนะฮะอันดับแรกเลยจอดรถจอดมานานแล้วเดี๋ยว ยกเครื่องเปลี่ยนหูเครื่องด้วยเดี๋ยวผมจะทำการ เปลี่ยนน้ำมันเครื่องแล้วก็เปลี่ยนกรองเปลี่ยนไส้กรองล้างหัวฉีดไปด้วยเลยในตัวนะครับแต่ที่นี่ รับ service แบบรถทุกอย่างเลยจริงๆนี่ดูคันนี้380 ไม่ใช่ 350Z นะตัวนี้ Fairlady 380 แท้แท้ทั้งคันเลยนะครับหัวคันนี้คือสวยมากมีไม่กี่คันในประเทศไทยแน่นอนก็ยังมา service ที่นี่นะครับเดี๋ยวเราไปดู ทำความรู้จักกับเจ้าของอู่กันก่อนดีกว่าเดี๋ยวเรา พอมีคนรู้จักแบบนี้แม่งเริ่มอยากเข้าแบบวงการรถซิ่งแล้วอะโอ้โห เดี๋ยวไปหาทำความรู้จักเจ้าของกันสวัสดีครับผมเจ้าขอังอู่แนะนำตัวหน่อย
สวัสดีคร บ ผมเนมจากร้านเลสซี่กาลาดครับผมนี่ด้านนี้ครับ
นี่เลสตรีทกาลาด นี่โอเค
อ่า
ทำไมถึงมาทำร้านนี้
ทำไมถึงมาทำร้านนี้เหรอมันเป็นความชอบส่วนตัวด้วยครับแล้วก็มันเป็นสิ่งที่เราทำมาแต่เด็กด้วย ใช่ ก็คือ
ก็คือ
เรียนจบมาทำงานตรงสายครับจบโปรแกรมเมอร์มาแล้วก็มาซ่อมรถประมาณนี้แหละ
ตรงสายตรงไหนวะจบโปรแกรมเมอร์มาทำงานซ่อมรถแต่งรถ ใครที่มาเนี่ยสามารถ service รถได้ทุกแบรนด์ทุกแบบเลย
ใช่ครับ
จะเป็นรถใช้งานทั่วไป
หรือรถแต่งซิ่งก็ได้ใช่
รถแต่งซิ่งรถสนามรถอะไรพวกนี้เราทำได้หมด
service ได้หมดเลยครับใช่
คือมีประสบการณ์
ใช่ทางด้าน
ในการอยู่แบบทีม
ทีมแข่งอยู่แล้วใช่
ก็เนี่ยครับมา service ที่นี่แต่พี่อยากจะมาถามว่าวันนี้พี่เอารถมา service
ใช่
Honda City
ใช่ครับลูกรักลูกรัก
ลูก รักไหมก็ มันเป็นรถใช้งานอ่ะมันเป็นแค่รถใช้งาน
ใช่อ่า
ถามว่าอยากจะเอามาแต่งอยากจะเอามาทำซิ่งมันทำได้ไหม
จริงๆทำได้นะทำได้เรื่องเครื่องอะไรในการ
ทำได้
maintenance อะไรก็ประหยัดอยู่นะ
ตัวนี้ L15
L15 ใช่
L15 แต่มันเป็น CNG โรงงานเราแค่ถอดระบบแก๊สออก
จัดบรรเลงลงแล้วก็ลงเกียร์manual สักชุดหนึงก็โอเคละ
เกียร์ manual ชุดหนึ่ง
แล้วก็ทำกล่องเปลี่ยนล้อ
ท่ อกองเปลี่ยนล้อเปลี่ยนโช้ค
อ่าจูนสักหน่อย
จูนซะหน่อยเบ็ดเสร็จก็ประมาณ 20,000 อยู่ไหม
ไม่น่าอยู่นะไม่น่าอยู่นะ20,000ไม่น่าอยู่
<laughs> อู่ที่ทำออกมามันไม่ค่อยโอเค
อ่า
ก็เลยจะมาให้เนมช่วยดูให้ว่าตอนนี้รถมันเป็นไงบ้างหลังจากที่เอามาทำจอดไว้ ให้เนมดู2 วัน
อ่า
แล้วนี้ก็มาเก็บงานเก็บอะไรนิดหน่อยเป็นไงบ้างสภาพ
ดีครับดีครับดีดีที่เจ้าของรถไม่ช็อกก่อน
ดีคือ
ก็คือเปิดสภาพมาเนี่ยคือเราเข้าใจแหละว่ารถมันโดนชนมา แต่ว่าในเรื่องคัสซีข้างหน้ามันอ่ะ มันค่อนข้างก็คือเปิดฝาโปรงมาแล้วคือตกใจเลย นึกว่าอะไรหายไป ความเรียบร้อยหายไปครับมีแต่ความ
ความเรียบร้อยไม่เหลือเลย
ยับอย่างเดียวเลย แต่ว่าตรงนี้ที่เรามาแก้ไขคือเราจะมาแก้ไขในจุดที่ว่ามันมีความเกิดความเสียหายแล้วไม่ได้มีการซ่อมแซม
ครับ
ก็มีแบบอย่างเช่นตัวปิดฝาหลัง แล้วก็พวกยางขอบประตูที่ว่าเห็นบอกว่า
น้ำเข้าเลี้ยงปลาใช่
เลี้ยงปลาในรถอ่ะเลี้ยงปลาในรถได้
ใช่เลี้ยงปลาในรถเลยแหละ
แล้วก็จะมีเป็นสวิตช์พวกของเหลวพวกน้ำมันเครื่องแล้วก็กรองอากาศกรองแอร์พวกนี้เนาะใช่เป็นสวิตช์ต้น
แล้วก็ ที่พี่ให้เนมเช็คเรื่องรายละเอียดของตัวรถไปว่า มันมีจุดไหนที่แบบจะต้องทำไหมหรืออะไรไหมพวกนี้ก็ ดูให้หมดแล้วแล้วน้องบอกว่าไฟท้าย
เออใช่ลืมไป
เป็นไง
สุดยอด
ยกผิดนิ้วอ่ะ
เยอะนิ้ว
<laughs> มันเป็นไง
ปกติไฟท้าย มันต้องมีสายติดเชื่อมเลยใช่ไหมอันนี้เป็นไฟท้ายบลูทูธ
บลูทูธไร้สาย
ใช่เป็นไร้สาย
คือแม่งตัดออกไปถอดออกไปแล้วก็ตัดออก ไม่ว่าไม่เชื่อมให้ด้วย
ประเด็นคือตอนแรกคิดว่าหลอดไฟขาดก็กะจะซื้อหลอดไฟมาเปลี่ยนให้พอไปเปิดฝาโปรงเปิดโปรงมาเท่านั้นแหละช็อกเลย
ตัด
บลูทูธ
สายไม่เชื่อม
ไร้สายไร้สาย
ไร้สายโอเคเดี๋ยวไปดูว่าวันนี้เราจะทำอะไรบ้างแล้วก็มันยังสามารถใช้ได้นานไหมยังใช้ต่อไปได้อีกไหม
ใช่
สำหรับผมนะครับหลักๆเลยถ้าเกิดว่าเราจะทำรถหรือว่าจะแต่งรถหรือว่า จะทำรถอะไรสักอย่างหนึ่ง ความเชื่อใจกับความไว้ใจในตัวช่างเนี่ยอันนี้สำคัญมากๆแล้วก็อู่ที่ทำเนี่ยถ้าเกิดว่าทำไม่ดีปุ๊บ เข้าครั้งเดียวเขาก็ไม่อยากเข้าแล้วใช่ไหมถูกไหมแต่มาที่มาทำที่นี่เพราะว่าน้อง เจ้าของร้านอ่ะมันรู้จริงรู้ลึกแล้วก็ ทำรถเล่นรถด้วยนะครับเราก็เลยแบบโอเค เอามาให้มันดูเนี่ย เก็บความเรียบร้อยอะไรทั้งหมดเลยแล้วเดี๋ยววันนี้จะมาลองดูด้วยว่าใช้น้ำมันเครื่องช่างเขาแนะนำตัวไหนกัน นี่ จากตอนแรกด้านข้างตัวนี้ไม่ใส่กิ๊บไม่ใส่อะไรให้เลยนะครับ เละไปหมดเลยแล้วก็ตอนนี้ก็เลยใส่แผงหลังตรงนี้ แล้วเรียบร้อย ปิดถังปิดอะไรดูความเรียบร้อยโอเคเลย
ตอนแรกมา เขาเรียกว่าเปิดประทุนมาเลยตรงนี้
เปิดประทุนโชว์
โล่งโล่งโล่งชง
ไล่เบา
ไล่เบามา
นี่อู่นั้นอู่ที่ทำให้พี่แม่งไล่เบาให้ทั้งคันเลยนะกิ๊บลงกิ๊บล็อกอะไรแม่งไม่ใส่เลยนะ
รออะไร มาใส่ที่ผมเนี่ยนะ
ใส่ที่นี่หมดเลย
แล้วก็ไอ้ข้างที่มีประเด็นเนี่ยไอ้เนี่ยที่ว่า
ข้างนี้
ไร้สายตอนนี้ที่อย่าไปแกะมันเลยมันยัดไว้อย่างดีหมดแล้วทำไว้อย่างดีหมดแล้ว
บลูทูธ ทำให้ดีแล้ว
ทำไว้ดีหมดแล้ว
และให้ดูเทคนิควิธีการใส่สเกิร์ตของเขาดีกว่า
ฮะ
ที่อู่ลองดูสเกิร์ตรอบคัน
ยังไม่ได้ใส่เลย
เขาใส่ไงเขาใส่ให้แล้ว
อ๋อ เทิร์นมา
ดู นี่ฮะ ไม่ต้องใช้ยาง ไม่ต้องใช้ยางขอบสเกิร์ต
ซิลิโคนยิงเอาเลย
ใช้ซิลิโคนยิงเอา เออเขาคิดว่าเขาเป็นอะไรนะนาไกที่ชอบที่แต่งพอร์ตอ่ะ
น่าไก
ใช่ไหม
ซิลิโคนปึ๊บปื๊ด
ซิลิโคนแม่งยาเฮ้ยแต่อันนั้นมันคือรถซิ่งเขาทำอย่างนั้นเหรอ
ใช่ใช่แล้วแต่สำนัก
ใช่ป่ะ แล้วแต่สำนัก
อันนั้นมันเป็น part ด้วยมันไม่มียางเฉพาะอยู่แล้วพอไม่มียางเฉพาะเนี่ยมันก็ต้องใช้ซิลิโคนในการยาง มันก็เป็นเคส by เคสไป
แต่อันนี้คือมันมียางขาย
มันน่าจะมียางขายนะ
มันมีขาย เขาบอกว่ามันเปื่อย บอกเออกูรู้มันเปื่อย แต่มึงเอาซิลิโคนทาแบบ
แล้วประเด็นจะให้แกะเนี่ยแม่งงานหยาบไปนะ
ใช่ไหม
ใช่
มันติดสีด้วยอะไรด้วย คือแบบโอ้โห แล้วดูน็อตด้านล่างน็อตข้าง รูมีให้ ใส่ไม่ได้ไม่เป็นไร กูยึดน็อตเกลียวปล่อยแม่งเลย ให้ดู
อย่าปล่อยรอบคัน
ดู
แต่มันทำมาแล้วอ่ะมันเสียไงมันเจาะไปแล้ว
ทำมาแล้วอ่ะ นี่ รูเดิมมี กูไม่เอา กูทำรูใหม่ กูยึดใหม่เลย เป็นไงล่ะจ๊ะ
จะ
โอเค
ไม่เป็นไรคนเราผิดพลาดกันได้ครับ
แต่
แต่อย่าผิดบ่อยนะ
อย่าผิดบ่อย
อันนี้ก็แก้ประเด็นเรื่องเลี้ยงปลาในรถ
อันนี้ก็
เรื่องเปลี่ยนยางเป็นยางใหม่
เปลี่ยนขอบยางข้างในใหม่นะครับ
ใช่
ตรงนี้เรียบร้อย
ไม่ต้องเลี้ยงปลาแล้ว
น้ำไม่เข้า
ก็มี service พวกเครื่องยนต์
ตัวนี้เราจะใช้น้ำมันเครื่องอะไรครับวันนี้
เป็นของCaltex ตัวเบอร์เป็น10 40ครับผม
10 40
ใช่เป็น Caltex
คือถ้าเกิดว่ารถเก่าเนี่ยไอตัวเลขหน้าเลขหลังพวกนี้สำคัญไหม
สำคัญไหมจริงๆอะครับเลขหน้าเนี่ยมันจะบ่งบอกถึงอุณหภูมิของตัวน้ำมันเครื่องแล้วก็ส่วนเลขหลังเนี่ยจะบอกค่าความหนืดของตัวน้ำมันเครื่อง จริงๆอะรถถ้าเป็นรถประมาณนี้ครับก็
รถติดแก๊สด้วย
ติดแก๊สด้วยใช้ก็ควรใช้ที่มันมีความหนืดนิดนึงใช่ใช้เป็นเบอร์10 40หรือว่า บางคนเนี่ยอยากได้เขาเรียกว่าวิ่งหรือใช้รถบ่อยๆอย่างเงี้ยวิ่งไกลๆอย่างเงี้ยครับก็จะมีอีกเกรดหนึ่งก็จะเป็น fully เนี่ยมันก็จะดีแล้วก็โมเลกุลเขาเรียกมันจะลื่นกว่า
จะลื่นกว่า
ใช่แต่รถติดแก๊สคือรถแต่ละคันเนี่ยมันต้องใช้น้ำมันให้เหมาะสม
อ่าฮะ
มันไม่สามารถเติมหรือว่าเบอร์เดียวกันอะไรได้ทุกคัน ใช่อย่างเช่นอีโคคาร์ก็ต้องเติมอีกเบอร์หนึ่งอย่างเงี้ยเป็น0
โอเค
W20 อย่างเงี้ยเพราะว่ามันใสกว่าแล้วก็ใช่
ให้มันใส
ใช่ประมาณนี้
โอเคตัวเครื่องมีปัญหาอะไรไหมที่เอามาทำแต่พี่ไปลองวิ่งไปอะไรก็ไม่มีปัญหาไม่มีอะไร
อ๋อ
อ๋อครับ
หัวเทียนหายางแฟบแหนบตายครับไฟไม่จ่ายไดไม่ชาร์จสตาร์ทพัง
กากขึ้นครับ
ไอเนม กูจะได้ความรู้อะไรดีๆจากมึงบ้างไหมเนี่ย เอา
อ่ะ
เฮ้ย
รถมาทำ
แล้วนี่จะส่งรถแล้วขี้โกงขี้กากไม่เอาออกให้ด้วยเหรอ
ไม่ใช่ของผม
อะไรวะ
เขาทำมา
เขาทำมา
เออไม่ส่งปัดเงาด้วยอ่ะ
เขาเป็น อัน ไม่ปัดเงาเครื่องยกออกนะอันนี้เครื่องยกออกนะบอกให้ทำให้หน่อยแล้วนะ
ไม่ดัดที่อะไรเลย
ไม่ทำอะไรเลย
มาดัดกันเอง
ใช่ <laughs> ทำดัดกันเองมาทำอะไรกันเองหมดเลย
มีดัดตรงน่าจะเป็น
ฮะ
ไอตัวเซนเซอร์
ท่อเซนเซอร์น่าจะเป็นเซนเซอร์พวกเซนเซอร์ข้อเหวี่ยง
ไม่รับแล้วกูจะกลับยังไงเรา
O2 พวกเนี้ยใช่เพราะว่ามันไปทับกับสาย
แต่ก็
ส่งไปแล้ว
ไอตัวนี้อยู่มองไม่เห็นใช่ไหม
ใช่
มันเล็กมาก
แต่ก็โดยรวมก็โอเค
ใช่แก้
แต่ จุดเชื่อมอ่ะอันนี้คือเขาเปลี่ยนไอตัวนี้นะ
พอถ้าเสร็จแล้วก็มาดิ
เปลี่ยนคานหน้า
อันนี้คือเปลี่ยนจริงๆเหรอเนี่ย
เปลี่ยน
พี่มาพี่ดูก่อนอันนี้คือเปลี่ยนใช่ไหม
โอ้อะไรวะ เนี่ยไม่ส่งบัตร
คือเปลี่ยนงานคานหน้าเนี่ย เนมพี่เห็นว่าเขาเอาตัวเหล็กดำมาเลยนะ
ทุเรศชิบหาย
แล้วมาเชื่อมใหม่แต่ดูจุดเชื่อมตรงนี้
อืมเห็นแล้วตามรอย
มันเคาะไม่ดี
ตามรอยเชื่อมคือแบบ แย่มากแต่ก็ถือว่าถ้าเกิดว่ารถคือตอนชนอ่ะมันไม่โดนคานแข็งรถมันก็เลยไม่เสียศูนย์ไม่มีอะไร
ใช่
มันไปโดนตัวนิ่มๆหมดเลยเพราะมันมุดใต้ตูดกระบะ
ถ้าที่เห็นภาพนะ
มันมุดใต้ตูดกระบะก็คือมันโดนคานตัวนี้ โชคยังดีแต่ถ้าเกิดว่ารถเสียศูนย์หรือว่าไอ้โดนคานแข็งข้างล่าง
อาจจะโดนพวกช่วงลงช่วงล่างอาจจะเพี้ยนไปด้วยพวกศูนย์ลงศูนย์ล้ออาจจะเพี้ยนไปด้วยก็ถือว่าโชคดี
คานรับอ่ะ ใช่ แต่นี้มันไม่โดนอะไรก็ถือว่าโอเคอันนี้คือน้ำมันเครื่องที่ใช้เปลี่ยน
ไหนๆก็ไหนๆแล้ว
ใช่ครับผมเป็นตัว
ตัวนี้ใช่ไหมครับ Caltex
Caltex Havoline ครับผม
Havoline
ใช่
แต่คือที่ร้านของเนมเนี่ยเวลาเปลี่ยนเนี่ยจะใช้กรองแท้ใช้ตัวกรองอากาศแท้กรองน้ำมันแท้
จริงๆอ่ะต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าเรื่องกรองพวก ฟิลเตอร์นะผมจะมี2เกรดจะเป็น ที่ร้านแถมให้จะเป็นกรอง OEM ที่เป็นเกรดญี่ปุ่นอย่างเช่นแบรนด์ไอซินหรือแบรนด์ซากุระ
อืม อืม
ใช่ครับส่วนถ้าเป็นกรองแท้เนี่ยเราก็จะมีเพิ่มงบประมาณอีกประมาณ100 บาทประมาณนี้ครับผมใช่
โดยประมาณแต่ถามว่าถ้าเกิดว่าใช้กรองซากุระก็โอเค
จริงๆอ่ะเราต้องบอกว่าพวกแบรนด์ OEM ทั่วไปเนี่ย
OEM
มันเป็นแบรนด์ที่ผลิตและส่งออก
อ่า
ทั่วโลกเราก็เลยมีความมั่นใจในการขายเพราะว่า
อืม อืม
มี warranty เรื่อง ISO ต่างๆด้วยใช่มันก็เลยกล้าใช้เราไม่ได้ใช้ของถูกหรือของจีนที่เอามาแถมให้ลูกค้า
อ่า คือเราเลือกใช้ของดีอะว่างั้น
ใช่
อย่างตัวเนี้ยเกรดอันนี้คือมันเป็น semi กึ่งสังเคราะห์ถูกไหม
ใช่ครับ
ตัวนี้ใช้งานกี่กิโล
ตัวเนี้ย7,000ถึง10,000โลได้สบายๆเลย
ก็ตีไป10,000 โล10,000 โลเปลี่ย
ใช่ ใช่ครับ
นทีเท่าไหร่ถ้ารถอย่างนี้Honda City แบบนี้เข้ามาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง
จะเริ่มต้นผมจะมีเริ่มต้นแต่เกรด mineral จะเริ่มต้นอยู่ที่1,300 บาทแล้วก็ 1,400 บาท
1,300 อันนี้รวมค่าแรงหมดแล้ว
รวมค่าแรงหมดแล้วรวมพร้อมกองพร้อมถ่ายจบพร้อมแหวนอ่างฟรีค่าแรงหมดเลยใช่
มีแหวน โอเคก็นี่แต่คันนี้โดยรวมๆก็ถือว่าใช้ได้ก็เอาไว้ใช้งานได้อีกยาวๆไม่มีปัญหาอะไร
ใช้ได้ครับผม ใช่ครับเป็นรถเน้นรถใช้งานเราไม่ได้ซิ่งอะไรขนาดนั้น
ไม่ได้ซิ่งไม่ได้ซิ่ง
แต่ถ้าซิ่งเราจะใช้อีกตัวหนึ่งจะไม่ได้ใช้ตัวนี้
เดี๋ยวรอดูว่ามันจะมีโปรเจกต์
อะไรต่อไปอีก
อะไรต่อไปที่เราทำด้วยกัน
ที่เกิดมานี่เยอะมากเลยนะ
เยอะมากเยอะมาก
<laughs> เดี๋ยวไว้ชมว่าจะมีอะไรสนุกสนุก
เออ
ไว้ทำกัน
พี่อยากลงสนามอ่ะ
ลงสนามได้
พี่เก่งมากเลยนะตอนเธอขับรถเนี่ยบนถนนเนี่ยเก่งมากกับ simulator นี่เก่งมาก
ได้เดี๋ยวจัดให้เลยบนสนามอ่ะ
เอาแบบอยากลองขับรถจริงในสนามสักครั้ง
ไม่ เดี๋ยวให้ไปเดินก่อน
ไปเดิน
เดินบนสนาม
เดินดู track
เนี่ยเดินบนสนามเล่น
เดินเฉยๆ
ใช่
กูไม่ต้องมาหามก็ได้เนมกูก็ไปเองก็ได้
หยอกหยอกหยอก เดี๋ยวพาไปเดี๋ยวเดือนหน้านี้เราจะมีกิจกรรมบางกิจกรรมเนาะ
ครับ
เดี๋ยวเราจะพาไปนั่งรถซิ่งกัน เป็นรถแข่งจริงๆด้วย
รถแข่งจริง
ใช่
ได้โอเคงั้นเดี๋ยวก็รอดูว่าจะทำกิจกรรมอะไรสนุกๆเกี่ยวกับ วงการยานยนต์
ใช่ครับผม
เกี่ยวกับรถซิ่งจะทำกันเองนี่แหละแล้วก็จะมาดูว่า ถ้าเกิดว่า จะปั้นคนธรรมดาลงสนามเนี่ย
ต้องทำอะไรบ้าง
มันจะได้ไหมต้องทำอะไรบ้าง
ได้ครับพี่เดี๋ยวจัดไป
รอดู เผื่อจะแบบไปขับรถซิ่งขึ้นตึกอะไรกับเขาบ้างอย่างเงี้ย
ย่าปะเดี๋ยวทำซีวิกไงเอ้ยไม่ใช่เดี๋ยวทำซิตี้
ทำ ไม่เอา L15 แม่งอืด
นู่นไงคันนู้นเลยน่ะเห็นปะคันนู้นน่ะที่ร้านน่ะเห็นปะคันนู้นน่ะ
โอ้ แฟร์เลดี้นะ
คันนั้นเลย
เอาคันนี้เหรอ
คันนั้นเลยน่ะ
มันจะพอไหมอ่ะคือถ้าเกิดเอาคันนั้นแล้วมันจะพอไหม แบบ
น่าจะพอนะ ไม่
ตังอ่ะจะพอไหม คือเอาแบบอยากหารถแต่งรถซิ่ง ที่ไม่เกินแสนแล้วพอแล้วขับมีทรง
ต้อง
พอเข้ากลุ่มได้
90
JDM
JDM 90 เท่านั้น
เดี๋ยวว่ากันเดี๋ยวดูคอนเทนต์ต่อไปอาจจะไปหารถซิ่งมาทำกันก่อนจบฝากร้านไว้หน่อยโอเค
ฝากร้านครับผมร้านเลสติกกาลาดครับผมอยู่ตั้งอยู่ที่ถนนลาดหวายครับ เคหะบางพลีอยู่ที่สมุทรปราการครับผม
โอเค
เน้นเป็น service ตั้งศูนย์ MS Smart แล้วก็ service รถทั่วไปครับผม
ได้ครับเดี๋ยวพี่จะทิ้งเพจไว้ให้เผื่อใครที่อยู่แถวนี้หรือว่าสนใจมาให้แก้อาการรถยังไงก็เดี๋ยวเข้ามาลองดูกันได้
ยินดีครับผม
โอเคครับขอบคุณครับ
ครับ